ก่อนหน้านี้เนี่ย Line เคยได้เปิดตัว Line Lite หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันฉบับเล็กจิ๋วที่ไม่กิน Data แล้วก็ไม่กินพื้นที่ในมือถือมากจนเกินไป เพื่อรองรับแล้วก็เตรียมเจาะตลาดในประเทศที่ยังใช้ 2G กันอยู่นะคะ เพราะแม้จะมีปัญหาว่าเน็ตไม่เร็วก็ยังสามารถใช้งาน Line หลักๆ ได้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการแชทส่งสติกเกอร์ แล้วก็กลุ่มแชทด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้เมื่อปรับให้ใช้งาน Data ลดลงของหลาย ๆ อย่างก็จะหายไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น voice call video call ธีมเกม รวมไปถึงหน้าไทม์ไลน์ด้วย แต่ว่านอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทาง Line เนี่ยเขาไม่ได้บอกมา แต่ว่าในแอปพลิเคชัน Line Lite ก็สามารถทำได้เช่นกัน นั่นก็คือเมื่อลงแอปนี้แล้วเราจะสามารถใช้ Line ได้ 2 ID ในสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าในเครื่องเนี่ยจะแยก Line หลักกับ Line Lite ออกจากกันนะคะ ดังนั้นจึงสามารถใช้งาน 2 ID ได้เลย เชื่อว่าตอนนี้คนที่มี Line หลาย ID เริ่มสนใจแล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงให้พกมือถือได้เครื่องเดียวไม่ต้องยุ่งยากแยกมือถือเพื่อจะใช้ Line ID 2 อันอีกต่อไปวิธีการง่ายมากค่ะ แค่ไปดาวน์โหลดไฟล์ของแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใน Google Play Store นะคะ เพราะว่ายังจำกัดอยู่แค่ 10 กว่าประเทศเท่านั้น ประเทศไทยยังไม่เป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถโหลดได้แบบนี้ เราก็ต้องพึ่งไฟล์ APK ไปก่อน แต่ถ้าตัวจริงออกมาดาวน์โหลดจาก Google Play Store เลยก็จะง่ายและปลอดภัยที่สุดค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วสมาร์ทโฟน Android หรือว่าแท็บเล็ต Android ของเราเนี่ยจะมีการปกป้องเครื่องเอาไว้ไม่ให้เราลงแอปพลิเคชันจากนอก Play Store ซี้ซั้วเพราะอาจจะทำให้ติดไวรัสได้นั่นเอง วิธีการคือเราต้องไปเอาการตั้งค่านี้ออกก่อนนะคะ ให้เข้าไปที่ Setting Security จากนั้นก็ให้เข้าไปเปิด Unknown Source เพียงเท่านี้เราก็สามารถลงไฟล์ APK ได้แล้ว เมื่อเปิดเรียบร้อยกลับไปหาไฟล์ APK ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ เปิดไฟล์นั้นขึ้นมา กดปุ่ม install รอ และกด Open เพียงเท่านี้ก็สามารถล็อกอิน Line อีกหนึ่ง Account ใช้ควบคู่กันไปได้กับแอปพลิเคชัน Line หลักแล้ว ใช้ 2 ID ได้แบบง่ายครบจบในมือถือเครื่องเดียว ถ้าใครมี Line มากกว่า 1 ID ก็ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะคะ